แล้วเราก็ได้หนึ่งตัว
ตาดีเหรอ ตาดีเหรอย่างมายังไม่เห็นปูจากโตเลยเนี่ย
นี่ไง
ฮะตัวนี้ โอ้ปูอาหารเด้ปูขาปูหินจี
ที่ตัวที่สอง
นั่นนี่นี่นี่
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
อืม
เห็นแล้ว
นี่มันหลบอยู่ประมาณนี้เนี่ย
แดดฮ้อนมันก็หลบไปบนอื่นจี
มันก็หลบอยู่ตามเวลานกมามันก็เข้าไปอยู่ใต้ดิน
อ๋อเอ๊ะนกกระยางหลายจังเนาะเดี๋ยวนี้
แล้วมันมากินปูนี่นะกินปลานี่นะ
แต่ก่อนบ่มีไหม
มีอันก็หลบ นั่นถึงจะเห็นน้ำใสๆอยู่วะ
หาบนใส่ๆทีนี้
มันจะเห็นไหมล่ะ
โหติดติดลิขสิทธิ์ด้วยนะเพลงอะ
เป็นไง
<laughs>
ไปไปไหนมานี่
โอ้โอ้โอ้
กระปูนี่แหละกระปู ขนมครกนี่คือนี่นี่นะดูนี่มีตัวไหม
มีปะ
ไม่มี เออ เนาะไม่เห็นคนนะ ไปเขานี่ ทันมันนะ
ได้ปะ
ตัวนี้เจ็ดครับ อืม
เจ็ดแต้มแล้ว เห็นปะ โอ้ตั้งแต่ยังมาเห็นปูตัวเดียว
ใช้พลังจิต มาที่นกมันลงใบแล้ว นกมันเพิ่งบินขึ้นไป
ก็เห็นอยู่ปะ
มันก็เลยหลบ
ทางนั้นอะไรไอ้นกอะ บนเพิ่นตีดินไหมฮะ
โอ้ดีแต่มันบล่างรถไถให้มันไปส่งมาบ้านกูเหรอ
บ่
รถเข้าบ้านแล้วมันไปกลับเหรอ
อืม
โอ้
ยังมาเป็นกิโล <laughs>
เขตปลอดปูนะครับแถวนี้นะครับ
โดนยาบ่
บอก
บ่มีแนวให้มันกินดิหรือว่านกมากวนมันก็
มากวนไม่ไหม
โอ้ตาย
มันก็เลยบ่เห็นตัวมันดู หลบนก
ได้ยางเสียยางนะ
ตัวแรก ในรอบหนึ่งกิโล หัวเละ
ตัวน้อย
ๆลอกครับเอาปู ลอกครับ
เป็นปนปูนิ่มนะ
มันจะผัดกะเพราเด้อโอ้โหอย่างนี้เลย
บ่ แซ่บบ่
ได้เยอะๆแล้วมาผัดกะเพรา
นะจะกินอยู่เที่ยงนี้ได้บ่
ฮะมันบ่มีมันบ่มี ปูนิ่มเลยล่ะ
นะ
เขาต้องหาวัตถุดิบมันได้ก็มันมันลอกครับมัน
มันบ่ได้มันบ่มีวัตถุดิบอะดิ มันสิได้บ่ล่ะ
ไหนได้น้อยก็ได้หลายได้ตัวนี้ละ
ได้ตั้งสิบกว่าตัวแล้วเนาะเอาออกหน้า <laughs> ออกหน้าออกหน้า
ไม่ค่าไต่ดิ
ขาตาย
มาบุกเบิก
<coughs>
อืม
โอ้ก็อดสาเห็นเนาะ คู่ดิผมมาเป็นคู่ครับแพ็คคู่
แต่จริง
แพ็กเกจครับแพ็กเกจแพ็คคู่
เขาปากเขาเนี่ยตัวนั้นแค่นี้ไปเลยนะส่วนไล่คุกนะ
โอ้โดดรถอ่ะเนี่ย <laughs> บวกวังเพี้ยนเหรอ
เล่นคุกน้ำต้มต้มต้ม
เปลี่ยนก็เปลี่ยนเหรอ ก็อดสาเห็นเนาะ โอ้ไหลเนาะอันนี้ นี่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  เห็นปะนี่สอง นี่หนึ่งอันหนึ่ง
ที่ความอ่อนโยนสาม
นี่นี่นี่
สาม
โอ้
นี่
ทราบดี
นี่
โอ้
อะไรเงี้ยตรงนี้มันมีนกมาลงกวนเดินตรงนั้น นั่นไงเห็นหลังแล้ว
เห็นแล้วนะนี่
ปกติเนี่ย
เออผ้าเพิ่งเอ้ยผ้าซะ ยากเพิ่งบ่มี
จับจับจับทะลุหญ้าเลย
โอ้บอลมันไล่ก็ไล่อะเนาะ
บ่มีนกกวนก็อยู่
เห็นปะ
หลบหลบใกล้หลบหลบไปอย่างนี้
นี่เพิ่งบ่มีติ
มันต้องฮือก็เลยก็ไปเห็นน้ำเขานะ
บ่
เขาต้อง สังเกตตอนมันขยับตัว
นะอันนี้นี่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 
นั่นแหละถ้าถ้ามันขยับตัวเรามองเห็น
โอ้ทางนี้โอ้บอลเดียวอะเนาะ หายตัวนะ
ขยับตัวปุ๊บมันเห็นปั๊บเลยถ้าเราสังเกตอ่ะสังเกตมันได้ แต่ที่มันไม่ค่อยเห็นหรอก มันจะดีนั่นใช่ถ้ามีไต่ไง
วิ่งเลยมั้ง เปิดว่าทางนี้ นี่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  เดี๋ยวทายกัน สองสองสามสามสามหนึ่ง
ทำในรู
สามหนึ่งสี่
อืม
สี่สี่สี่
เอ๊ะ
อันนี้นั่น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  อันนี้เออมาแล้วมาแล้ว หัวสักกินซะ อู้เป็นแถวเลยทางเนี้ย ในหูลงไปเหรอวะ
ลงนิ้วเตรียมพร้อมแล้วดิ
เจ้า ตัวน้อย
อืม
นี่
โอ้ละอ่อน
เปิดตัวบ่ นี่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  โอ้นี่ตัวนึงจับกันได้บ่เนาะ นี่นี่นี่วันนี้นะ หัวสัก นี่จับตัวนี้ดีกว่า อุ๊บ
ทำนี่แบบโฆษณารถติดนี่นะ
ว่ามาทางนี้หลายเนาะ มีปะ
ตัวผู้นักรบ
โอ้กำไง
สี่สามนี่นี่ยังบุญใหญ่ดอกตัวห้าตัวนี้รวมกัน
เห็นบ่
ตัวนึงนะ
เห็นบ่
ไง
มีไงกว่านี้เหรอ
นี่
นี่ตัวน้อยตัวน้อยอะไร นี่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  เอาสักกินซะ นี่นี่นี่ข้างๆกันเนี่ย เห็นปะ
กูขี้ย่านกูกลัวพี่เนี่ยนะ
มันคือบุย
นี่กันสองตัว คู่คู่ ไม่อยู่โดดเดียว กูขี้กลัว
เริ่มแสดงฝีมือแล้วครับ <laughs> โอ้แป๊บเดียวอ่ะ
คงกับพัน นั้นทางนี้เขาอุดนี่ครับไม่ใช่วิธีจับกระปูนะครับวิธีคุบกระปูเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไปผ่านต้องออกหน้า นี่ครับผ่านพี่แสบครับผ่านพี่แสบ ผ่านลาบปู
ลาบปู ลาบปูไปลาบ เห็นบอกเขาเอาปูลาบอ่ะ
เห็น นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวบึกอึบเลยครับ นี่ครับ
เอิบนี่เอิบกว่าครับนี่ครับมันเริ่มเอิบขึ้นเอิบขึ้นแล้วครับ
ก็สนุกเก็บเลยทีนี้
อย่างนี้ผมละ
โอ้แพ็คคู่เลยครับ อืม ไหลนะอย่างนี้ ได้เหรอ นี่ นี่ครับแป๊บเดียวครับ <coughs> ได้เป็นกิโลแล้วครับ
โกหก นี่แหละเขาเรียกโกหกตาเห็นครับโกหกตาเห็น
นี่ยังไก่ได้ยังเด็ก
ดูปักหูบนะ
ไอ้ขวด นั่นเอ๋ใกล้มือนะ โอ้เขาทาฝั่งนี้ กี่กูไปย่างมาปะ นี่สองไปสองสองมาเห็นเลย
ถ้ามันถ้าเราสังเกต บางคนก็สังเกตตอนมันดิ้นไง
ดินน้อยเดียวก็เห็นแล้ว
ไอ้เหตุตอนมัน มีอยู่แล้วล่ะสองตัวตาม
โอ้สองได้เฮียอีกอะ
สาม
เฮียอีกอะโอ้เฮียอีก จ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาบ่เนี่ย เอาบ่ เฮีย ได้เฉย
นี่เนี่ยเขาเรียกว่างมปูอู้ดีดีจัง
โอ้สองยามเมื่อคืนในเรียงแถวกันเป็นสับลาบเลยเนาะ
เก็บเวลาคนปุ๊บแบบนี้
โอ้ยอย่าอย่าอย่ากลมบ่ทันอย่า
ไปเลย
กลมบ่ได้นี่ พี่
ไปเลย
ไหนเนาะ เฮ้ยเอ้าบ่ได้เสยตัวเนี้ย ไป
ผมบ่ได้เคยกะว่าเอา
เฮ้ยเฮ้ย อืม โอ้ยได้เป็นโลแล้วเนี่ย
มาติตา
ได้เป็นโลแล้วครับได้เป็นโลแล้วครับ ฝีมือพันพี่แสบครับ มือกล้อง ได้กี่ตัว <laughs> พอสิบตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ น้ำมันซึมเข้านาเลยเนี่ย
น้ำ
น้ำผุด
น้ำห้องมันมาเยอะนะ
น้ำผุดน้ำผุด
ห้องห้องเมืองไทยที่ ข้ามมา
โอ้แรงนะ
เล่นไปเลยเลย ไม่เห็นโตมั้ย
น้ำเลิกว่างนั่นนะ
แล้วก็เป็นยังเดี๋ยวนี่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 ไป ไปเรื่อยๆทำหลอง อ๋อจะไปยืนคอยมาเดินไฟนะเออคอยมาเดินไฟนะ
เด้
เมื่อกี้นะ
ไหนบอก
บ่เห็นโตมั้ย
นี่นี่นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ห้องน้ำน่ะอีไล่น่ะห้องที่น้ำไหลไปเลยห้องเมืองน่ะ
เนี่ยไปบอก ไปบอกโอ้กันคันหน้าคือสูงกัน
ไหลไปเรื่อยแท้ นี่เขาเรียกว่าให้ความสงบเนี่ยให้กลุ่มคลืน
มันบดนี่เลยเนาะ ไอ้ยัง ปูงู โอ้ตัวใหญ่คือตัวใหญ่เหรอ เห็นไผ่น้ำมันนะ ทันปะ
ตัวที่หนึ่ง
เออ
เป็นดู
โอ้ยนี่โอ้ยังไก่ไปได้เลยเนี่ย เกือบเยี่ยมมันนะ
เอาให้ ตากล้องจับเอง
เห็นปะ นี่ครับก็ไม่ได้ พี่แสบนะครับก็ ไม่ได้เห็นปู <laughs> เพราะว่าตากล้องไม่รู้เลยว่าปูอยู่ไหนบ้างนะครับ สองตัวครับสองตัว ไปตัวนึง ไม่ได้ละ เดี๋ยวแท้ บ่ถึง สองตัว
ทำตัวเดียว
ตัวเดียว ตัวเดียวเอาตัวเดียวสั่นเลย อันนี้ตัว
ตัวแบบนี้
เอ๊ะ บุก <laughs> โอ้ตัวใหญ่จริง สองตัว โอ้สิได้ใส่อย่างนั้นมาเนาะ คุยเก็บเลยนี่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  นี่นี่นี่เห็นไหม นี่นะครับ วิถีชีวิตของคนบ้านๆหากินตามท้องไร่ท้องนานี่ เอ้า สองตัวสามตัว มีตัวแดงๆ เฮ้ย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  โอ้มันโดดเลยอะเนาะ ครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้หน้ามืด โอ้มึงนี่หน้ามืดไหม โอ้ตาย ตายแดดอีกนะ ตายแดดอะ นี่ครับก็เป็น วิถีบ้านๆนะครับเป็นวิถีของชาวไร่ชาวนานะครับที่ ใช้ชีวิตอยู่แบบ ธรรมชาตินะครับตามท้องไร่ท้องนานะครับก็ เป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผม มาเจอ เพื่อนพี่นะครับ ก็ได้พาผมมาเก็บปูนะครับ ส่วนมากเขาจะได้นะครับ <laughs> ผมได้กี่ตัวไม่รู้
ได้ตัวเอา ปู
เครื่องคู่ <laughs> เครื่องคู่ครับ
นางจะให้มานี่ หมด เจ๊
นี่ครับไปเก็บปูได้มา กี่ตัวไม่รู้นะครับก็ได้เยอะอยู่นะครับก็ เดี๋ยวจะเอาไปทำอะไร ก็ยังไม่รู้นะครับ นี่ครับก็ นี่จะเป็นนาบ้านนะครับก็ใช้วิธี เตียวนะครับใช้วิธีเตียว คลิปนี้นะครับก็หาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่จะมีปลานะครับนี่